วันนี้มาอ่านมังงะเรื่องไปเป็นเทพจักรกลที่ต่างโลก ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากตอนนั้นโชคชะตาของฉันก็เปลี่ยนไป ยูตะ มาโดกิ เครื่องนี้น่ะ แข็งแกร่งสุดๆไปเลย ทัศนศึกษาในคราวนี้ ฉันเฝ้ารอคอยวันนี้มานานแล้ว มีผู้หญิงที่ฉันรู้สึกชอบมาตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งแล้ว ฉันวางแผนว่าจะใช้โอกาสนี้บอกสารภาพกับเธอ นี่เดี๋ยวสิ มัวแต่ทำตัวกระซับกระส่ายอยู่ได้นะ อย่าบอกนะว่านายเกิดอาการเกร็งขึ้นมาสินะ เกร็งเหรอ ไม่ได้เกร็งอะไรสักหน่อย อย่ามาโกหกเลยนะ ทุกครั้งเวลานายรู้สึกเกร็งนายมักจะทำหน้าตาแบบนี้เสมอเลย สาวน้อยใสซื่อคนนี้ ผู้ซึ่งไม่เข้าใจหัวอกผู้ชายเลยสักนิด เป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉัน ในตอนนี้เธอเป็นผู้ช่วยให้ความร่วมมือแผนสารภาพรักในครั้งนี้ของฉัน จะว่าไปแล้วนายน่ะ ตั้งใจจะสารภาพจริงๆสินะ อีกฝ่ายน่ะ ไม่เพียงเป็นสาวงามที่สุดในชั้นเรียน แต่ยังเป็นถึงสาวงามที่สุดในหมู่นักเรียน ไม่สิ เป็นสาวงามเมืองในหมู่งาในหมู่สาวงามในเมืองของเราเลยนะ ชิราชูกิยุย ฮิ เข้าใจแล้วนะโถเว้ย นี่เป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของเพื่อนสมัยเด็กของเธอเลยนะ ช่วยดูแลกันดีๆหน่อยสิ อุตส่าห์ช่วยฟรีๆแท้ๆ ยังจะพูดอะไรแบบนี้กับเพื่อนสมัยเด็กที่แสนใจดีคอยช่วยเหลือเธอสารภาพรัก ว้ายว้ายขอโทษจริงๆนะ จะไม่ทำท่าอวดดีอีกแล้วล่ะ ก็มีวงเวทมานะครับ พาไปครั้งรถบัสเลยครับ อะไรนะ แผ่นดินไหวเหรอ วีดปิ้ง เฮ้ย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 เดี๋ยวสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อาจารย์มินามิ ทุกคนใจเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้รีบๆหาที่เกาะไว้ให้แน่นๆ วีดปิ้ง ปุ๊บ ก็โผล่มาที่ต่างโลกแล้วนะครับ หยุดสั่นแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันนะเนี่ย ที่นี่มันอะไรกันแน่นะ ที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย พวกเจ้าทุกคนจงลงมาเดี๋ยวนี้ ฮึ นี่มันหุ่นยนต์ ก็ได้ยกรถนะครับ ยูตะ งา นากิสะ ไม่เป็นไรดูท่าทางแล้วพวกนั้นคงไม่ทำร้ายเราหรอกนะ ละมั้งนะ แม้แม้ต้องขอโทษที่ได้กระทำการเสียมารยาทให้พวกคุณเห็นด้วยนะครับ กับผมคือผู้จัดการศูนย์การการอัญเชิญนี้มีนามว่าบาเมอร์ครับ ส่วนที่นี้ก็คือสถานที่ที่พวกท่านชาวโลกน่าจะพากันเรียกว่าต่างโลกสินะครับ หืม ชาวโลกเหรอ แล้วพอจะรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากันแน่คะ แน่นอน พวกถูกอัญเชิญมาอย่างพวกท่านชาวโลกมายังที่นี้ เพื่อจะมาขายให้กับคนอื่นๆครับ ขายเหรอ ทำไมถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ล่ะ คือว่านะครับ โลกใบนี้นะ อุปกรณ์โบราณเรียกกันว่ามาโดกิ ทั้งวิศวกรรม การก่อสร้าง การขนส่ง ล้วนใช้มาโดกิซะเป็นส่วนใหญ่ และมาโดกินั้นจำเป็นต้องใช้ไรในการ ในการใช้พลังงานพิเศษในการขับเคลื่อน โลกใบนี้ ฟาบา มีคนที่มีพลังที่ว่านั้นแบบแข็งแกร่งมีจำนวนอยู่ค่อนข้างเล็กน้อยเท่านั้น นั้นทำให้พวกเราขาดแคลนผู้ใช้พลังไม่ว่าจะทำยังไงก็หาผู้ใช้ไม่พอ หืม แล้วมันยังไง นี่หมายความว่ายังไงเหรอคะ พวกท่านชาวโลกนั้นมีพลังที่เรียกได้ว่าค่าพลังรูเดีย พวกท่านหลายคนนั้นส่วนใหญ่จะมีพลัง จะมีประมาณพลังงานที่สูงส่งและมีพลังอยู่มากมาย เพราะงั้นได้ทำการค้นคว้า ค้นคว้า จงใจเลือกอัญเชิญพวกท่านมายังไงล่ะ เรื่องแบบนี้ทำตามอำเภอใจ หึ เอื้อ ก็นะ ถึงมันจะดูเลวก็เถอะแต่ว่าโลกใบนี้นะ ผู้ใช้พลังจะมีสถานะสูงส่ง ข้าว่าคงเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่เลวนักหรอกกะมัง ยังไงก็ตามแค่พวกท่านจะทำ แค่พวกท่านจะต้องถูกขายในวันพรุ่งนี้ พวกท่านควรจะภาวนาให้ตัวของท่านมีค่ายูเรียสูงๆนะครับ วันนี้พวกท่านก็ควรไปพักผ่อนได้แล้วครับ ก็ตัดมาที่ปราสาทนะครับ นี่ยูตะ ฉันสงสัยว่าค่าไอค่ารูเดียของฉันเนี่ย มันเป็นยังไงนะ ฮะ อะไรกันล่ะ ฮารานิสิ ทำไมนายถึงได้ปรับตัวไวเร็วไวจัง ก็เพราะว่าถ้ามีค่ายูเรียสูงก็ได้รับการปฏิบัติดีตามค่าพลังงานไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นถ้าฉันมีค่าสูงมันก็ย่อมดีว่าไง มิคางิ นายคิดว่าไงล่ะ ของผมเหรอ อืม นั่นสินะ การไม่รู้ว่าค่าไอเดียนั้นมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าพลังมันอาจจะขึ้นอยู่กับคุณค่าของคนคนนั้นตามที่ไอ้เจ้าคนที่มาบอกเราจริงๆหรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทั้งคลาสนี้บางทีชิรายุกิอาจมีค่าดูเรียพลังสูงที่สุดก็เป็นไปได้นะ ก็คือคนที่พระเอกชอบนะครับ ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าจะเป็นแบบนั้นสักหน่อย แต่ว่านะ ฉันเองก็มั่นใจว่าชิรายุกิยุยจะต้องมีค่าพลังสูงแน่ๆ ค่าพลังรูเดีย หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย ไม่ใช่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โทษทีครับ เกินกว่า หนึ่งหมื่น เป็นไฮแลนเดอร์ละ นี่คนแรกก็ได้เลยนะเนี่ย บางทีอาจจะมีคนที่มีพลังเกิน สองหมื่น โผล่มาก็เป็นไปได้ อิวานามิ จากชมรมฟุตบอลมีค่าพลังเกินหมื่น ถือว่ามีพลังสูงงั้นสินะ งั้นหมายความว่าดับเบิลไฮแลนเดอร์ คือคนที่มีพลังยูเรียเกิน สองหมื่น ขึ้นไปสินะ <coughs> ดูจากท่าทางแบบนี้คงหายากมากแน่ๆ อะไรกันเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน ดับเบิลไฮแลนเดอร์ละสุดยอด อีกแค่นิดเดียวก็เป็นทริปเปิลไฮแลนเดอร์แล้ว ตอนนี้มีไฮแลนเดอร์ถึงสองคนแบบนี้ แล้วไม่ว่าคราวนี้เราอาจจะถูกหวยอีกก็เป็นไปได้นะเนี่ย ต่อไปตาฉันแล้วสินะ เอาละฮาชิเงะพยายามเข้าละ สามพันสามร้อย เอ๊ะ สามพันสามร้อย เอ๊ะ น่ารำคาญ สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย ออกมาแล้ว ค่าดูเรีย สามหมื่นหกพัน ทริปเปิลไฮแลนเดอร์ละ ชิรายุกิยุย ว่าแล้วเชียว ช่างแตกต่างจากคนอื่นจริงๆ ทริปเปิลไฮแลนด์มันช่างสุดยอดจริงๆ พวกที่อยู่รอบๆ ยินดีปรีดาอย่างกับมีงานเทศกาลไม่ใช่หรือไง ต่อไปคนต่อไปก็ต้อง เราติดใจอยู่ก็คือ นากิสะ ก็คือเพื่อนสมัยเด็กพระเอกนะครับ หกพันห้าร้อย เป็นฮาร์ฟแลนเดอร์ล่ะ ตอนนี้มีคนห้าคนที่มีค่าพลังเกิน ห้าพัน นั้นหมายความว่าค่าพลังของนากิสะนั้นดีพอสมควรเลยนะ อืม เอาล่ะ ในที่สุดก็ถึงตาของเราแล้ว ในโลกใบนี้ค่าตัวถือเป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจะทุกคนจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่เราก็อดสงสัยไม่ได้เลย ปรื๊ด อะไรกัน สอง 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 อืม ไม่ผิดแน่นอน ค่าพลังรูเรียของเจ้ามีค่าเท่ากับสองละ โอ้ ณ บัดนี้ ทางเราจะขอทำการประมูลเหล่าไรเดอร์ชาวโลกทุกคนที่อัญเชิญมานะครับ คนแรกเริ่มต้นคนนี้ นะครับ ค่าพลังรูเรีย หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นไฮแลนเดอร์ครับ ไฮแลนเดอร์เริ่มต้นที่ สิบ ล้าน โกครับ สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน ร้อยล้าน สุดยอด นี่คือการประมูลสินะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแฮะ ดูท่าทางจะไม่มีใครสู้ต่อแล้วสินะครับ อาณาจักร วาคีโป๊ก ได้ไปในราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านครับ พวกเรานักเรียนปีสอง ห้องสามนั้นถูกขายทิ้ง พวกเราทุกๆคนแยกย้ายไปยัง ต่างๆแล้วสินะ นากิสะ ซิรายุกิ ถ้าเช่นนั้นอาณาจักรรูเบ ได้ไปราคา หนึ่งพันสองร้อย ล้านโกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่พวกเราจะไม่ได้พบหน้า เจอกันอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่สถานการณ์มันกลายเป็นแบบนี้ไปซะได้ ไอ้เรื่องที่จะบอกตอนไปทัศนศึกษาน่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันอีกต่อไปแล้ว อีเวนต์ของค่ำคืนนี้ครับ ไข่มุก เม็ดงามที่สุดของเราปรากฏตัวขึ้นแล้วครับ ค่าพลังรูเดีย สามหมื่นหกพัน Triple Highlander ครับ หนึ่งพันล้าน สองพันล้าน สองพันห้าร้อยล้าน ตั้งแต่ตอนนี้ราคามันก็เปลี่ยนไปไวเลยหรือแฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบพันล้าน เดี๋ยว มันต้องเป็นหนึ่งแสน เอ้ย ไม่ใช่ เงียบกริบ มีใครจะต่ออีกไหมครับ ถ้างั้นอาณาจักร เอลิเชียได้ไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบพันล้านโกเรียบร้อยแล้วครับ เอลิเชียได้ไปอีกแล้ว ช่วงนี้อาณาจักรนี้เหมาแต่ ไรเดอร์ดีๆไปหมดเลยว่ะ ก็ช่วยไม่ได้นี่ ก็เอลิเชียเพิ่งค้นพบเหมืองแร่มิทริล แห่งใหม่ได้อะนะ ไปคนต่อไปได้เลยครับ ค่าพลังยูเดีย หกพันห้าร้อย เป็นฮาร์ดแลนเดอร์ครับ นากิสะ สิบล้าน สิบห้าล้าน สิบเจ็ดล้าน ยี่สิบล้าน บายบาย ยี่สิบล้านครับ มีท่านใดจะต่ออีกไหมครับ ถ้างั้นอาณาจักร อามูเรียได้ไปในราคา ยี่สิบ ล้านโก เรียบร้อยแล้วครับผม ในช่วงทัศนศึกษาครั้งนี้ ฉันว่าจะสารภาพกับ คุณ ชิรายุกิ ไอ้โชคชะตาแบบนี้นะ ไม่ได้หวังจะให้มันเกิดขึ้นสักหน่อย คนต่อไป ขอเชิญพบกับ ไรเดอร์ผู้น่าสงสาร ที่ไม่ใช่ของพอที่จะนำมาออกประมูลได้ก็จริง แต่ตามกฎที่บัญญัติเอาไว้ เราจึง จำเป็นต้องนำออกมาประมูลด้วยครับ ค่าพลังดูเดียเท่ากับสอง ถึงมันจะดูน่าสมเพชสุดๆ แต่ท่านได้จะนำ เขากลับไปเป็นของฝากบ้างไหมครับ สอง ไอ้ค่าตัวเลขแบบนี้เป็นไปได้ด้วยเหรอ ฮิฮิฮ่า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  ฮ่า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 สองล่ะ เออเออคู่คู่คู่สุดยอดว่ะ ไม่เอาว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าบ้าบอใช้ได้เลยนะเนี่ย ดูแม่งสิ ฮ่าชิบหาย น่าสงสารจุงเบยเหรอ ฮ่าฮ่า แบบนั้น แม่งแย่เกินไปเปล่าวะ ฮ่าฮ่าสองว่ะ ฮิฮิ ก็มีชิ ไม่มีใครจะเอาเลยเหรอครับ ขอแค่เพียงหนึ่งโกก็ ไม่เกี่ยงครับ เอาล่ะ ถ้างั้นข้าจะ เป็นคนซื้อมันเอง แต่ว่าหนึ่งโกข้าไม่ยอมจะจ่ายให้หรอกเว้ย ไอ้ที่ข้าจะจ่ายให้ก็มีเพียงผลลาโก ผลไม้กากๆสองเม็ดว่ะ ก็ <laughs> พระเอกก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ เอาล่ะกลับดีกว่า อันนี้ก็เพื่อนสมัยเด็กพระเอกก็มีการแนมด้วยนะครับ คิดถึงอ่ะ ยูตะ เอาเว้ย เข้าไปซะ จากนี้ที่นี่เป็นบ้านของแกละ ที่นี่คือบ้านเหรอ อาหารล่ะ วันนี้แจกจ่ายไปให้แล้วโว้ย รอจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ซะ ก็หกหน้า เฮ้ย นายนะ นายนะ หิวอยู่เหรอ ผมโทรมๆ แล้วก็เสื้อผ้าโทรมๆ อย่างนี้นี่เองที่นี่คือสถานที่แบบนั้น นั่นเอง ที่นี่คือต่างโลก ที่ที่มี ยังมีระบบธาตุอยู่ในโลกแบบนี้ นากิสะ ชิรายุกิ ต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันกันแน่นะ มาตัดมาที่ปราสาทนะครับ จะว่าไปแล้ว ได้ยินมาว่าในบรรดาพวกนั้น มีเจ้าคนที่มีค่าแค่สองโผล่มาในวันนี้ด้วยสินะ มีนะ ฉันเห็นจากด้านหลังตอนกำลังเฝ้ายามอยู่ ก็เขากำลังพูดถึงพระเอกนะครับ ไอ้เข็มนั้นน่ะ ยังกับว่ามันหมุนวนรอบจนเกินมาเลยล่ะ ก็คือ คงเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ไอ้เจ้าเครื่องนั้นมันวัดค่าพลังได้ถึงหนึ่งแสนรูเรียเลยนะ ก็นะ ตามนั้นแหละ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีคนมีค่าพลังเกินหนึ่งแสนซะด้วยสิ ยังไงก็ตาม ถึงจะมีค่า ถึงจะมีไอ้ค่าพลังที่ว่ามาก็เถอะ ยังไงก็คงไม่มีทางใช้ขับมาโดกิได้หรอกนะ ก็คือการพูดถึงพระเอกนะครับ จริงแล้วพระเอกไม่ได้มีค่ายูเรียสองนะครับ เพราะมันวน มันวนไปรอบหนึ่งไงครับ นี่เลยครับ พระเอกกูเลยได้กลายเป็นทาสอะ ไอ้พวกโง่ ฉันรอได้ดูนะ แล้วเจอกัน คลิปหน้า บาย
แม้จะจากกันไกลแต่ว่าใจยังก็รัก
โอ้แม่นางคนสวยจะต้องรอก่อนพี่ไม่มีแหวนมีทองให้น้องเจ้าใส่ก็เลยอดควงแขนเจ้าเดินแควนไทยทำได้เก็บแก้วใจไว้ในแก้วตาเพียงจำให้มัน
เอ้ย